พี่เฉินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำงานลืมเวลาครับขอโทษทีครับ
จ้า
สู้ๆครับครับ
แค่นี้ก็พอแล้วครับได้แล้วครับ
สวัสดีครับน้อง
แค่นี้ก็ได้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้วเอ้ยมังกรไป
ขอโทษทีครับนะ
เปลี่ยนสูตรหน่อย
พี่
ครับ
กล่องเตรียมอาวุธมันขโมยได้ใช่ปะ
normal หน่อย normal หน่อย normal หน่อย
อ๋อโอเคกล่องเตรียมอาวุธขโมยได้ดิกล่องเตรียมอาวุธขโมยได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ผมงานรถมาเจอ3กล่อง ผมก็เลยหยิบมา
มังกรเปลี่ยนสูตรก่อนเลยก็ได้มังกร มีคำคมไหมมีคำคมไหม
เมื่อกี้ไปเจอรถ
คำคม
ไม่รู้รถใคร
เดี๋ยวคิดให้นะ
มียาเต็ม40โลหนักเต็ม40โล
ไม่หรือว่าเอาแค่นี้ก็ได้นะเอาแค่นี้ก็ได้นะ
อร่อย
ได้ครับแค่จริงๆแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วครับ
แล้ว
ไม่ไปใส่สูทอ่ะบิลลี่
อ้าวนี่ไม่ได้เหรอชุดนี้ไม่ได้เหรอ
สูท
ชุดนี้ได้ไหมชุดนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ แต่ว่าเดี๋ยวมังกรยืนไอ้นี่ก่อนแล้วนี่ประชุมก่อนก็ได้นะว่าแบบมีคำคมอะไรเจ๋ง
ๆหน่อยก็ใส่ปาก
ไม่เขาทำงาน
รู้ว่าทำงานขอความร่วมมือก็ใส่ไหม
เอานี่ใครจะนั่งใครจะนั่งเก้าอี้นี้ใครจะนั่ง ไอ้บิลลี่ก็ได้บิลลี่
ให้ผู้หญิงนั่งดีกว่าครับผู้หญิงนั่งดีกว่าผู้หญิงสองคนแล้วผมไอ้แวนยืนดีกว่านะ
เอ้ยนะอันนี้คือต้องพูดทุกคนป่ะเนี่ย
คือดิสใช่ดิสฝั่งตรงข้ามพูดทุกคนเลยก็ดีขอแบบหนักๆหน่อยเพราะว่าพวกมึงก็แบบพวกมึงมันก็เป็นแค่ไอ้แก่ขึ้นคานที่เด็กๆมันมองอ่ะ
งั้นผมเป็นตัวประกอบพอ
เอาเสียงพี่เฉินดีกว่าครับดูหนักแน่น เดี๋ยวหนูเป็นเลอะ หนูเป็นเลขาเดี๋ยวหนูต้องถือสมุดกับปากกาแป๊บค่ะ
ด่ากระจอกยังไม่เจ็บด่าสำรองที่ปวดใจจัด
กนโพ
นี่หนูเป็นเลขาหนูต้องสดบันทึกแป๊บนึง
ก็ป่าว่าลูกนั่งพับเพียบก็ได้นะลูก นั่งพับเพียบก็ได้จ้ะ
เหมือนตอนเนี้ยมันกำลังชะล่าใจเว้ย
ได้ค่ะ
มันเห็นเราไม่ไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะจะจบเนี่ยเราไปอ่ะบอกให้อุ้ม
เวนว่าพี่ไปดูฮอร์โมนเดอะซีรีส์มามันมีนางเอกสองคนน่ะเป็นคู่เอกในหนังอะชื่อเหมือนในนี่เลยอ่ะ เรื่องมาริยา
อ๋อส้ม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 กับมารีปะ
ใช่บังเอิญมากเลยอ่ะงงมากปะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ไม่กี่ซัด
ออกใครไปเนี่ย
น่าเคยดูฮอร์โมนเดอะซีรีส์ปะ
อ๋อดู
เคย
กันอ๋อ
เคยแต่ว่าพระเอกมันได้ชื่อเฉินนะ เฉินนี่เป็นตัวสำรอง
อะไรของน้าเนี่ย นี่น้าเรียกผมมาด่าใช่ไหมเนี่ยน้าบอกผมสิ
แต่ฮอร์โมนพระเอกชื่อพระครับแต่ตรงนี้ชื่อพะแนง
อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่สำรองพี่เขาเป็น power bank ค่ะ
ยิ้วปีกกูกลับเลยกูเสร็จแล้วกูเสร็จงานกูแล้ว
เอาวันนี้เรียกมาบัฟที่สุดปะนี่
เรียกผมมาบัฟไปดูนะตอนที่ผมกลับเลยผมเสร็จแล้ว
ไม่แต่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงหลังบ้าน confirm เลยใช่ไหมโบ๊ท
ครับว่าไงครับ
confirm เลยใช่ไหมว่าเขาแบบอ้างอิงว่าแบบมีใครสักคนหนึ่งเป็นตัวสำรอง
ใช่ครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะครับ
ใช่
ตรงนี้
คือเขาบอกว่า เขาขอคนสุดท้ายเลยเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะเล็งไปที่มึงไว้เฉิน
ครับผม
พี่งั้นพี่ต้องเอาความแค้นเมื่อกี้
อันนี้พร้อมยังคิดยังคิดพร้อมยัง
ได้ครับนะต้องเยอะขนาดไหนครับว่าไป
ไม่เอาแบบประโยคเดียวเจ็บๆจี๊ดๆเลย
ผมว่าสั้นๆคำเดียวมันก็ไอ้นี่ง่ายๆมันก็ตรงตัวอยู่แล้วครับ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วมีทุกคนแล้วใช่ไหมมีทุกคนแล้วใช่ไหม
ผมไม่มีอ่ะ
ไอ้ท่านี้ท่านี้ท่านี้
นะต้องพูดกี่คนครับนะ
ทุกคนเลยก็ดี
เขาต้องพูดทุกคนเหรอ
ใช่เขาดาว10 ดวงครับ
ดีนะ
เอาใช่ต้องพูด เอามันคิดมึงก็คิดสดเลย
เรามังกรแล้วกันงั้นอ่ะ
เอา
มึงอะไรมึงก็เอาเหมือนที่มึงตอนที่มึงไปเกาหลีแล้วมึงด่าเขาอะ
ถูก
ที่มึงด่าเขาบอกแล้วเขาฟังผมไม่รู้เรื่องผมเลยด่าแม่งเละเลยอะที่มึงบอกอะ
ผมด่าว่าอะไรอ่ะพี่ผมไม่เคยด่าคนครับ
ประจำมึงด่าประจำแบน
เฮ้ยผมได้ละผมได้ละ
ได้หรอได้หรอ
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะเอาเลยเต็มตัวเต็มตัว
เฉยเลยอ่ะ
เอาโบ๊ทเต็มตัวเลย เอาเชิญนั่งเลยเชิญ
พี่แล้วพี่เล็บอ่ะ
ขอแบบเดือดๆหน่อยนะไม่งั้นแบบคือของมึงแบบ ของมึงไม่เดือดเท่าฝั่งนู้นนี่ลำบากนะเอามึงต้องเปลี่ยนมุมแล้วไอ้โบ๊ท
เริ่มจากใครก่อนอ่ะ
เริ่มจากไอ้เฉินก่อน
เดี๋ยวผมเป็นมุมรับกล้องให้ครับ
อารมณ์ได้ไหมนะต้องใส่อารมณ์ด้วยป่ะ
เอาใส่อารมณ์เต็มที่เลยเพราะมันคลิป เริ่มจากไอ้เฉินก่อน
เอาเลยไหมฮะ
ได้ครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ผมแบบสั้นๆได้ใจความแบบคำเดียวรู้เรื่องไม่ว่าจะแก๊งไหนก็แก๊งไหนเถอะผมไม่สนสักแก๊งอะ คำเดียวเลยถ้าบ้านเมืองไม่มีกฎมึงนอนสลบใต้ตีนกูไปนานละ
ได้ครับไปต่อเลยครับ
คือ
ดี
ไอ้น้ำหอมแล้วคืออะไร
ใช่ครับได้เลยครับ
อันนี้พี่ทรายจะไปตัดอีกทีใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกทีเหรอ
เอาแรปก่อนละกัน
โดมอหน่อยเฮ้ยโดมอหน่อย
โทษที ว่าไงอีกาจะขายยาใจสวยกูยัง
ขออีกทีครับขออีกที
ว่าไงอีกาจะขายยาใจสวยกูยัง
โอเคครับ แล้วต่อเลยครับ
ใช่ครับ
พี่บิลลี่อะไรครับ
มีดีแต่ส่งแอคอะกูให้มึงยืนเป็นเป้าแรงหนึ่งเฮียอะไรกูเห็นมึงยังยืนน้ำตาคอเบ้าอยู่เลยสัตว์
เจ้าน้อง
ไปต่อเลย โอเคครับอันนี้
วิ่งผ่านได้ใช่ไหมครับ
ที่พวกมึงได้แชมป์กันสองสมัยเพราะสมัยแรกกูไม่ได้ลงแค่นั้น
ขออีกทีครับขออีกทีขอเสียงแบบแน่น
ๆที่พวกมึงได้แชมป์กันสองสมัยเพราะสมัยแรกกูไม่ได้ลงแค่นั้น
โอเคครับ ไปต่อเลยครับ อ้าว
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 โอ้ห้าคำบัฟมันโหดเกินไปครับ
สงสัยไม่ไหวครับเมื่อกี้ ต่อเลย <laughs> ต่อเลยครับ
โอเค อย่าดีแต่ปาก ถ้ามึงฉลาด มึงก็มาฟาดกูสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อย
บอกว่าที่แชมป์แรกมึงอะไรเนี่ยมึงไม่เจอมึงนี่ไปไหนวะอยู่แฟมเหรอ
รู้ผลแล้วไอ้โบ๊ท
พวกกัน
ครับผม
รู้ผลแล้วรู้ผลแล้ว
พวกกัน
ผลอะไรครับนะ
ผลการบัฟไง
อ๋อ
พวกกันพวกกัน
โทษน้องลืมไปมาด้วยกันไอ้เหี้ย
พวกกัน
อ่ะเราชัวร์ใช่ไหมว่าเราจะบัฟแค่นี้ ใช่ไหม
เอาแค่นี้นะครับ
แค่นี้พอนะครับนะ
จริงไม่เน้นพูดเยอะเอานะตรงๆว่าจะไปก็เท่านั้น
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมึงทำเสร็จมันจะได้รู้ผลทีเดียวไป
เนี่ยน่าดูแล้วอะครับง่าย
ครับแต่เป็นรูปนะครับ เป็นรูปเดี๋ยวจะมาเป็นรูปครับ
พรุ่งนี้ก็ซัดกันในเฟซแล้วนี่
ใช่ครับ
โอเค
สนอง
เฮ้ยแต่พรุ่งนี้ นี่คือ ทนในเมืองไหวไหม
ใจหนึ่งจะบอกนะว่าอยากเล่นในเมืองนะครับ
คือคู่เดียวเลยอะเพราะว่ามันมีแค่มัน3 วันอะคือมันเล่นวันละคู่อะก็ในเมืองดีกว่า
เมืองเลยครับในเมืองครับสนุกกว่าสนุกกว่า
เออโอเค ตามนั้นขอบคุณมาก อ่ะโบ๊ทเรียบร้อยนะ แล้วก็รอเวดลี่
เรียบร้อยครับ
สุดยอดเลยครับขอบคุณค่ะ
พี่เฉินไปเจอแลนด์หน่อยครับพี่
ไปเราเดี๋ยวเราไปรอระหว่างรอเวลลี่เราไปหาตำรวจกันก่อนไป
สุดยอดเลยอ่ะ